สังห้าลำพงตากีนะ โอ้บาดกรูบูตะกะเดาโอ้ซอง เออเพลเธอเจริญโอ้เจริญประดับประดาสวยงามยิ่งใหญ่นะครับถ่ายรูปเอาไว้นะครับนี่จัดได้สวยนะที่ผมเห็นเห็นมานะนี่นี่ถือว่าอลังการงานยิ่งใหญ่นะครับ อันนี้เป็นของใครเอ่ย อบตไหนจ๊ะ จอดตรงนี้ได้จอดตรงนี้เลยเพื่อให้เสียงมันนี่โดยท่านท่านเอกวัฒน์หานประสบนะครับ อบตจะเสร็จแล้วและคงจะเสร็จทันก่อนที่จะหมดสมัยนะฮะ <laughs> ยิ่งใหญ่ อลังการต้องอบตตาพระยานะครับสำนักงานก็สวยงามป้ายก็สวยธงก็สวย ทุกบริบทถูกวางแปลนอย่างสวยงามนะครับดูเด่นสงบทรนะครับ อ่ามาแล้วนี่นี่อบตตาพระยานะครับ มาในชุดสรงสวยงามนะสีสันเออห้าอย่าง